ครับ
ฤกษ์งามยามดีในเดือนมิถุนายนน่าชื่นใจครับในเดือนมิถุนายนผมดูดาวทั้งหมดทุกดวงเห็นได้ชัดเจนว่าในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาวันที่ 4 พฤษภาดาวพฤหัสบดีประธานแห่งโชคลาภและความสำเร็จครูอาจารย์โคจรทับชะตาเมืองแปลว่าเริ่มดีและหลังจากวันที่ 24 พฤษภาคมราหูย้ายอีกแล้วเป็นตำแหน่งดีในรอบ 18 ปีเพราะฉะนั้นความดีทั้งหมดทั้งมวลส่งผลต่อเดือนมิถุนายนดังนั้นฤกษ์ดีในเดือนนี้จึงมี2ฤกษ์ที่น่าสนใจฤกษ์ที่ 1 ฤกษ์วันขอเงินจากพระจันทร์ 2 มิถุนายนครับตรงกับวันพฤหัสบดีวันนี้ไม่ควรทะเลาะกับใครทำอารมณ์ให้ดีตลอดทั้งวันวันนี้ควรจะเตรียมสตางค์ไว้ก้อนหนึ่งแล้วเวลาใดก็ได้ที่สะดวกอาจจะเป็นเวลาสัก9 โมงเช้า9 นาที 11 โมง9 นาทีให้ลงท้ายด้วยเลข9ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพุทธรูปที่บ้านว่าขอให้เงินทองจงไหลนองกองมาเข้ากระเป๋าอย่างนี้ตลอด1 เดือนด้วยเทินสาธุส่วนใครที่อยากจะไปร่วมพิธีขอเงินจากพระจันทร์ไปร่วมพิธีกันที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนตั้งแต่เวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครับเชิญนะครับส่วนวันที่ 14 มิถุนายนวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลวันนี้เปิดกิจการร้านค้าเจรจาต่อรองนัดหมายสมัครงานเข้าบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือจะมีกิจการในการทำอะไรก็ตามทีออกรถ ถือว่ามงคลตลอดโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เป็นมงคลที่สุดคือเวลา 11:19 น.ถึงเวลา 11:39 น.สั้นๆเท่านี้แต่เป็นมหามงคลยิ่งนะจะได้ลัคนาดวงฤกษ์สถิตราศีสิงห์พฤหัสบดีอยู่ภพสุภะได้ดวงฤกษ์สถิตฤกษ์ที่เรียกว่ามหัทธโนแห่งฤกษ์คือฤกษ์มหาเศรษฐีนี่คือฤกษ์งามยามดีในเดือนมิถุนายนฟันธงครับ